สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Cookierun Kingdom นะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็ยังคงเล่นอยู่ทุกวันเหมือนเดิมนะครับ ก็มีเข้ามาฟาร์มของลงดันนู่นนี่นั่นนะครับผมวันละนิดวันละหน่อยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เล่นหลายเกมเลยนะครับผมต้องบริหารจัดการเวลาดีๆ ไม่งั้นทำกิจกรรมไม่ทันแน่นอนนะครับ และตอนนี้นะครับเกม Guardian Tales เนี่ยผมก็เพิ่งจะจบ World ที่ สิบเอ็ด ไปเองนะครับผมกว่าจะเอาบอสสุดท้ายลงได้เนี่ยก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงเลยนะ เอาซะลืมเล่นเกมอื่นๆไปเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี พิเศษแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่ามันมีตัวละครคุกกี้เพิ่มเข้ามาใหม่อีกสองตัวนะครับผม นั่นก็คือคุกกี้ฉลามเชอร์เบตนะครับ แล้วก็เป็นคุกกี้รสน้ำหมึกนะครับผม ซึ่งก็เป็นตัวละครระดับ epic ทั้งสองตัวเลยนะครับ ก็เลยตั้งใจจะมาทำคลิปสุ่มให้ทุกคนดูกันสนุกสนุกแล้วกันนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับว่าจากคลิปที่แล้วเนี่ยตอนนี้ ไอ ดี ของผมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตอนนี้เนี่ยผมก็อัพเลเวลคุกกี้นะครับ ตันอยู่ที่เลเวลหกสิบได้ทั้งหมด หก ตัวละครแล้วเนาะ ก็จะมีคุกกี้เพียววานิลานะครับผม มีนางฟ้าทะเล มีคุกกี้เอสเปรสโซ่นะครับผม คุกกี้แวมไพร์ คุกกี้ลูกเกดดำนะครับ แล้วก็เป็นคุกกี้ดาร์กช็อกโกแลตเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็กำลังทำการอัปเกรดตัวละครคุกกี้รสชะเอมอยู่นะครับ ก็ตั้งใจว่าจะเอาให้ตันที่เลเวลหกสิบเหมือนกันนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าคุกกี้รสชะเอมเนี่ยเป็นตัวช่วยในการทำกิจกรรมต่างๆ มาตั้งแต่สมัยเกมเปิดแรกๆเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ใช้คุกกี้สายแท้งเลยนะครับผมก็ลองดูได้นะครับคุกกี้สายแท้งของผมเนี่ยแทบจะไม่ได้อัพเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นมาร์แลนด์นะครับผมหรือว่าจะเป็นคุกกี้รสนมเนาะไม่ได้อัพเลยนะครับผมสำหรับตัวละครสายแท้งที่ผมใช้เนี่ยก็จะใช้เป็นคุกกี้รสดาร์กช็อกโกแลตเป็นตัวชนนะครับผมถ้าไม่มีคุกกี้รสชะเอมคอยเสกลูกน้องมาช่วยเนี่ยบอกได้เลยว่าเล่นลำบากแน่นอนนะครับ ซึ่งผมก็ตั้งใจไว้แล้วเนาะเดี๋ยวถ้าอัปเกรดคุกกี้รสชะเอมตันแล้วเนี่ยก็จะไปอัปเกรดคุกกี้สายแท้งบ้างเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมระบบหอคอยเค้กเนาะมันค่อนข้าง fix ตัวละครในการเล่นพอสมควรเลยนะครับผม ส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับ รวมถึงฟังก์ชันต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างเนี่ยก็ยังคงเป็นชุมชนแออัดเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่มีเวลาเข้ามาจัดระเบียบเลยนะครับผมก็ปล่อยให้มันรกๆแบบนี้ไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ย ไอ ดี ของผมเนาะก็มีคุกกี้อยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ตัวนะครับ จากทั้งหมด ห้าสิบสาม ตัวที่มีนะ patch นี้เนาะ ก็จะขาดแค่คุกกี้ตัวใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ แต่ว่าตู้กาชารอบนี้เนี่ยมันมีแค่ตู้คุกกี้ฉลามเชอร์เบตอย่างเดียวนะครับผม ส่วนคุกกี้รสน้ำหมึกเนี่ยก็น่าจะเข้ามาในรอบต่อๆไปเนาะ แต่ว่าในตู้ของฉลามเชอร์เบตนะครับผม เรานะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับคุกกี้รสน้ำหมึกเช่นเดียวกันนะครับผม ยังไงเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันดีกว่านะครับ เผื่อว่าโชคดีจะได้คุกกี้ทั้งสองชนิดเลยนะครับผม แต่ผมบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมสุ่มเราได้คุกกี้ฉลามเชอร์เบตเนี่ย ผมก็จะตัดจบเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่อยากเสี่ยงเพิ่มเนาะ รอให้มันมีตู้เพิ่ม rate ของคุกกี้รสน้ำหมึกเข้ามาก่อน แล้วเราค่อยมาสุ่มใหม่ก็ยังทันนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งผมนะครับก็จะใช้พิมพ์คุกกี้ฟรีในการสุ่มก่อนแล้วกันนะครับผม เผื่อว่าถ้าโชคดีเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องเสียเพชรเลยนะครับ เพราะว่าในแฟนเพจเนี่ยบางคนก็บอกว่าหมดไป สามหมื่น เพชรไม่ได้คุกกี้ตัวใหม่เลยก็มีนะครับ ก็หวังว่าผมจะไม่เป็นเช่นนั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันที่ multi แรกเลยแล้วกันนะครับ ผมจะใช้พิมพ์ตัดนะครับผมที่มันเป็นสีเงินก่อนแล้วกันเนาะซึ่งก็มีโอกาสที่จะได้รับคุกกี้ตัวใหม่ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉลามเชอร์เบตหรือรสน้ำหมึกเนาะ รวมถึงมีโอกาสได้คุกกี้นางฟ้าทะเล แล้วก็คุกกี้เพียววานิลาด้วยนะ ก็สี่ตัวเนี้ยตัวไหนมาก็ได้นะครับผม เอาละมาดูกันที่ multi แรกนะครับ <laughs> ผมว่าน่าจะเกลือนะ <laughs> เห็นพ่อมดมาแบบนี้นี่รู้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ในเมื่อไม่ได้เราก็ skip ไปเลยแล้วกันเนาะ ก็ได้มาเป็นตัวละครระดับ rare ทั้งหมด สอง ตัว สาม ตัวเลยนะครับผม ได้มาเป็นคุกกี้รสหมากฝรั่งนะครับ คุกกี้รสอะโวคาโด แล้วก็เป็นคุกกี้อะไรเนี่ยจำชื่อไม่ได้นะครับผม แล้วก็เป็นคุกกี้ระดับ common อีก สอง ตัวเนาะ ถือว่าน่าพอใจนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตัวละครระดับ epic เนี่ย แต่เราก็ได้รับเศษ mileage มาหลายร้อยเลยนะครับผม โอเค ไปกันที่ multi ที่สองนะครับ เอ๊น้องสตรอเบอรี่มาแบบนี้นี่น่าจะเกลือนะครับ <laughs> โอเคนะครับสอง multi ผ่านไปก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะครับผม รอบนี้ได้ตัวละครระดับ rare มาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ได้เป็น common นางฟ้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับผม อยากได้คุกกี้นางฟ้าทะเลนะครับ ไม่ใช่นางฟ้าเฉยๆนะครับผม <laughs> ผมว่าทีมงานน่าจะเข้าใจผิดแล้วล่ะ โอเค ต่อไปเป็น multi ที่สามเอ้ย องค์ชายมานะครับ แสดงว่าตาหวานแน่นอนนะผม นี่ ถ้ามีคุกกี้รสองค์ชายมานะครับผม ผมจำชื่อ ผมจำชื่อไม่ได้นะว่ามันเป็นรสอะไร รู้แต่ว่าเป็นองค์ชายเนาะ ก็การันตีแน่นอนว่ามีคุกกี้ระดับ epic นะครับผม เอาละเราอาจจะได้คุกกี้ฉลามเชอร์เบตหรือว่ารสน้ำหมึกเลยก็ได้นะครับไม่แน่เหมือนกันนะอาจจะไม่ต้องเสียเพชรเลยก็ได้นะครับผมโอเคได้เป็นชิ้นส่วนนะครับของคุกกี้เมื่อกี้ชะเอมเนาะอันนี้เป็นรสมะเดื่อนะครับผมอันนี้ก็เป็นระดับ common แน่นอนก็ดีนะครับผมผมชอบมากๆเลยนะเกมเนี้ยตรงที่ว่าพอเราสุ่มได้ซ้ำเนี่ยเราจะได้ mileage เนาะแล้วเราเนี่ยก็สามารถเอา mileage ไปแลกชิ้นส่วนตัวละครที่เราต้องการได้นะครับผมเอาละมาแล้วนะครับผมคุกกี้ระดับ epic นะครับผมจะเป็นตัวอะไรเอ่ยโอ้โห <laughs> เป็นตัวละครในตำนานเลยนะครับคุกกี้น้ำตาลหิมะนะครับผมก็เป็นคุกกี้ที่มีมาตั้งแต่ patch แรกเลยนะและหลายๆคนก็บอกว่าเป็นคุกกี้ที่ใช้งานได้แย่มากๆนะครับผม เฮ้อ <laughs> โอ้โอเคนะครับได้คุกกี้รส devil นะครับผมไม่ใช่รส devil สิต้องเรียกว่าคุกกี้ devil เนาะตอนนี้ก็อยากได้มากๆเลยนะเพราะว่าจะเอามาทำให้มันเป็นระดับห้าดาวเนาะเพราะว่าก็เหลือเพียงแค่ตัวเดียวนะครับโอ้ ได้เศษคุกกี้ pure vanilla มาสองเศษนะครับผม เฮ้ยผมว่าไม่แย่นะอ้าวได้คุกกี้รส epic มาอีกหนึ่งตัวนะครับ <laughs> ลิ้นพันกันและไม่ใช่รส epic นะครับแต่ว่าเป็นคุกกี้ระดับ epic เนาะก็เป็นเอสเปรสโซ่นะครับเฮ้ยอันนี้น่าจะลาเต้นะครับผม น่านเป็นคุกกี้รสลาเต้นะครับก็ผมอัพตันไปแล้วอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะได้ mileage มาอีกแปดร้อยนะครับผมโอ้ multi ที่สามนี่ถือว่าคุ้มนะครับผม ถึงแม้ว่าจะได้มาเป็นคุกกี้น้ำตาลหิมะก็ไม่เป็นไรนะสามารถเอามาอัพดาวได้เนาะเพราะว่ามันมีฟังก์ชันเพิ่มค่าความสัมพันธ์อยู่นะครับถ้าเราอัพดาวเพิ่มได้เนี่ยก็จะได้รับ status เพิ่มขึ้นเนาะ โอเคนะครับสาม multi ผ่านไปก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม multi ที่สี่นี่น่าจะแห้งนะครับ เอ้ยไม่แห้งนะครับผมส่งตาหวานมาอีกแล้วเฮ้ยเอาเรื่องนะครับเนี่ย epic นะครับผมออกสอง multi ติดๆเลยนะ เฮ้ยผมว่ามันต้องมาแล้วแหละนะคุกกี้ตัวใหม่ๆนะครับผม <laughs> ยังไงเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเรา skip ไปเรื่อยๆนะครับโอเคได้คุกกี้ devil มาอีกสองเศษเนาะ ถ้าคุกกี้ devil มาเยอะๆก็ไม่ว่ากันนะครับผมจะได้ห้าดาวไวๆนะ อ๋อเป็นคุกกี้รสแพนเค้กนะครับรู้สึกว่าน้องจะออกมาหลายรอบแล้วนะครับผมแพนเค้กเนี่ยได้มาเป็นตัวประมาณ สามสี่ ตัวแล้วนะในคลิปนี้เนาะ โอเคครับโอ้ devil นะครับผมจะอัพเป็นสามดาวได้แล้วนะเนี่ย ไปเรื่อยๆเอาละได้เวลาคุกกี้ epic ออกมาแล้วนะครับผม เป็นตัวอะไรเอ่ยโอ้โหเป็นคุกกี้รสซอสพริกนะครับเฮ้ยมันจับมือกันมากับคุกกี้น้ำตาลหรือเปล่าครับเนี่ยมันก็เป็นคุกกี้ตั้งแต่สมัย patch แรกๆเลยนะครับผม อะไรกันเนี่ยโอเคเรา skip ไปเลยแล้วกันนะครับ ไปกันต่อครับผมไปกันที่ต่อไปเป็นจะบอกเป็น multi ที่ห้าก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเหลือแค่แปดชิ้นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัดทิ้งไปเลยแล้วกันเนาะผมจะสุ่มตอนที่มันครบสิบชิ้นแล้วกันนะครับโอเคต่อไปเราสลับมาที่ตู้สุ่มคุกกี้พิเศษนะครับผมเป็นคุกกี้ฉลามเชอร์เบตเนาะไปกันที่ multi แรกนะครับผมคลิปนี้เราได้มาสามตัวแล้วนะระดับ epic อ่ะก็ถือว่าไม่แย่นะครับผม แต่ว่าฉลามเชอร์เบตจะมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับนี่คุกกี้นางฟ้ามาอีกแล้วนะครับผม <laughs> โอเคอันนี้น่าจะเป็น multi ที่หกแล้วหรือเปล่าน่าจะเกลือนะครับ โอ้ยองค์ชายไม่มานะครับผมหลังจากได้ epic สองตู้ติดก็เกลือสองตู้ติดเลยนะแต่ว่าได้คุกกี้ devil มาก็โอเคนะครับผมดีครับผมดีเลยเอาละมากันต่อนะครับเฮ้ยจะมาหรือเปล่าวะ เรียบร้อยครับผมเฮ้ย รู้สึกว่าเราจะแห้งกันดีแล้วนะครับเนี่ย โอ้แต่ว่าได้คุกกี้ฉลามเชอร์เบตมาสี่เศษนะครับผม ก็ยังรวมเป็นตัวไม่ได้อยู่ดีนะ เดี๋ยวอันนี้ผมจะสุ่มทีละครั้งไปก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันเป็นตู้พิเศษเนาะก็สุ่มไปเลยแล้วกันนะครับแต่ถ้ามันยังไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราใช้เพชรในการสุ่มเลยนะ แม่กะว่าจะไม่ต้องเสียเพชรแล้วนะครับอุตส่าห์เตรียมตั๋วฟรีไว้ตั้งเยอะนะครับผม ก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ไปกันต่อครับผมไปกันเรื่อยๆตอนนี้ก็มีเพชรอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าๆนะครับ แต่ก็ อย่าใช้จนหมดเลยเนาะ <laughs> เก็บไว้รอตัวใหม่ๆบ้างนะครับผม แต่ที่แน่ๆเนี่ยคลิปนี้เราได้ไมเลจมาหลายพันเลยนะครับ ตอนเริ่มคลิปเนี่ยไมเลจรู้สึกว่าจะมีประมาณ สามพัน กว่าหรือ สี่พัน เนี่ยแหละนะตอนนี้ไมเลจจะทะลุ หนึ่งหมื่น แล้วนะครับผม เอ้ยยังไงเอ่ยโอ้เศษเข้าไลท์นะครับผม เอาละตั๋วฟรีอันสุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงกันดีโอ้ยมาอีกแล้วนะครับคุกกี้ซอสพริก <laughs> เอาละได้เวลาที่เราจะต้องเสียเพชรแล้วนะครับผม โอเคนะครับก็ สามพัน แรกนะครับยังไงเอ่ย จะมาหรือเปล่า โอ้ย สามพัน แรกผ่านไปนะครับเงียบกริบ <laughs> ไม่ได้เศษคุกกี้ฉลามด้วยนะครับผมโอเคต่อไปเป็น หกพัน แล้วนะครับ มาแบบนี้ก็เกลือแน่นอนนะครับผม อุ้ยนี่เราเกลือหลาย multi ต่อเนื่องแล้วนะครับเนี่ย เอ้ยให้ตายเถอะเอาละ เก้าพัน เพชรแล้วนะครับผม ยังไงยังไง ยังไงโอ้โห เฮ้ยเราเกลือกันแบบต่อเนื่องเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าได้ devil มาอยู่นะแล้วก็ได้ฉลามเชอร์เบตมาอีกสองเศษนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเราพักแป๊บหนึ่งนะครับผม <laughs> โอ้เราโดนไป เก้าพัน เพชรแล้วนะครับไปกันต่อโอ้โหคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ง่ายมากเลยนะคลิปนี้นี่ หมื่นสองพัน แล้วนะครับผมอื อ หมื่นสองแต่ว่าก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะครับโอเคต่อไป หมื่นห้าพัน แล้วนะครับผมโอ้โห ถ้า multi นี้ยังไม่มี epic อีกนี่ก็เกลือหนักเลยนะครับเนี่ยเออโอเคนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรนะครับผมได้ epic มาอีกหนึ่งตัวนะครับอือหือ ขอให้จบที่ multi นี้ละกันเนาะ ไม่งั้นนี่งานหยาบเลยนะครับผมเพชรที่อุตส่าห์เก็บสะสมมานี่คือหมดเลยนะโอ้โหมาเป็นตัวแรกด้วยนะครับ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยโอ้ยเป็นคุกกี้รสแวมไพร์นะครับผม อ่า ผมว่าสถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้วได้เศษคุกกี้ฉลามเชอร์เบตมาอีกสามเศษนะครับตอนนี้ก็เป็นสิบเศษแล้วนะโอ้โห ไม่ใช่ว่าสะสมเศษจนได้เป็นตัวหรือเปล่านะครับเนี่ยโอเคต่อไป หมื่นแปดพัน แล้วนะครับผม ยังไงกันดีครับเนี่ย อือหือ หมื่นแปดพัน ผ่านไปนะครับผมเจ็บหนักนะครับผมคลิปนี้ได้ฉลามเชอร์เบตมาอีกสองเศษนะครับ ไปกันต่อครับผม สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะครับเนี่ย โอ้โห โอเคตาหวานนะครับขอให้จบที่ multi นี้แล้วกันนะครับผมอุ้ยไม่คิดเหมือนกันนะเนี่ยว่าเราจะสุ่มเยอะขนาดนี้นะครับคลิปนี้ผมกะว่าตั๋วฟรีก็น่าจะจบคลิปได้แล้วนะ <laughs> ตอนนี้นี่มัน สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะครับผม โอ้ยมาที่เมาอุ้ยมาที่ตัวแรกเลยนะครับยังไงเนี่ย ยังไงคุกกี้ตัวเล็กๆไร้เรี่ยวแรง เอ้ยเอ้ยปลาหมึกหรือเปล่าโอ้เป็นคุกกี้รสปลาหมึกนะครับผมโอเค ถือว่าใช้ได้นะตู้มันยังไม่มาแต่ว่าเราได้มาแล้วนะครับผมแต่ประเด็นก็คือเรายังไม่ได้ฉลามเชอร์เบตเลยนะครับผม อุ้ยตอนนี้เหลือเพชรแค่หมื่นเดียวเองนะ เพชรหมื่นเดียวก็สุ่มได้อีกสาม multi เนาะถ้าผมสุ่มหมดเลยเนี่ยก็เท่ากับว่าผมสุ่มสิบ multi เลยนะครับผมโดยใช้เพชรนะนะโอเคครับไปกันต่อครับผมเราอย่าไปซีเรียสนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถ้ามันยังไม่ได้เนี่ยก็เก็บสะสมเพชรเพิ่มก็ได้นะโอ้โหเกลือรัวๆนะครับผม ให้ตายเถอะ แค่เห็นฉากแรกมานี่ก็คือหมดลุ้นแล้วนะโอเคต่อไปเป็น multi สุดท้ายแล้วนะครับโอ้ยเกลือนะครับผม <laughs> โอ้ยให้ตายเถอะสามหมื่นเพชรนะครับคุกกี้ฉลามเชอร์เบตไม่ออกเลยนะครับผมได้เศษเพียววานิลามาอีกสามชิ้นส่วนนะ โอเคนะครับตอนนี้เพชรของผมก็ไม่เหลือแล้วนะเหลือแค่พันเก้าเองเนาะไม่สามารถสุ่มต่อได้แล้วนะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเอาให้มันหมดไปเลยแล้วกันนะครับผม โอ้หมดไป สามหมื่น เพชรนี่ไม่ได้ตัวละครฉลามเชอร์เบตนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ ตอนแรกเนี่ยไปอ่านที่แฟนเพจเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองเหมือนกันนะครับผม โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย <laughs> เป็นตู้เพิ่ม rate ของฉลามเชอร์เบตนะครับ แต่กลายเป็นว่าปลาหมึกออกนะครับผม ซะงั้นนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วคลิปนี้เราก็ได้ตัว epic มาหลายตัวนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปหาเพชรมาสุ่มใหม่แล้วกันนะครับ ยังเหลือระยะเวลาของตู้นี้อีกตั้ง ยี่สิบแปด วันนะ เดี๋ยวก็ฟาร์มเพชรจากกิจกรรมแล้วก็จากกิลนะครับผมก็น่าจะได้อีกหลายพันอยู่นะ ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าจะทำคลิปสุ่มเพิ่มหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าคลิปนี้ก็โอเคครับ ถือว่าให้อภัยแล้วกันนะ เพราะว่าอย่างน้อยปลาหมึกก็มานะครับผม โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปการสุ่มตู้กาชาคุกกี้ฉลามเชอร์เบตนะครับ จะถามว่าโชคดีไหมก็โอเคอยู่นะ ได้ตัวคุกกี้รสน้ำหมึกมาแทนเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับผม อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ โอเค แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถ donate ผ่านระบบ True Money Wallet ตามหมายเลขที่ขึ้นไว้บนหน้าจอได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ